เปิดเทคนิคลับ Anastasia Miaray สอนแต่งคิ้วอย่างไรให้ดูลูกคุณ 1. ออกแบบทรงคิ้วให้เหมาะกับรูปหน้า 2. เตรียมผิวให้พร้อมสำหรับการแว็กซ์ 3. ขั้นตอนต่อมาทำการแว็กขนคิ้วให้เป๊ะ 4. แต่งคิ้วให้ดูลุคคุณหนูคุณใจ เสร็จแล้วค่ะ มาดู before after ได้เลย เปลี่ยนสีขนคิ้วที่เข้มให้ดูอ่อนลงด้วย Color Brow Gel ใช้ Brow Powder คู่กับแปรงดูโอ ใช้สีอ่อน blend หัวคิ้ว และสีเข้มที่หางคิ้ว ใช้ spoolie blend ให้สีดูกลมกลืนกัน เสร็จแล้วสำหรับลุคคุณหนูคุณใจในวันนี้ หากต้องการลุคไหนหรือสไตล์ไหน ฝากคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยค่ะ